สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมโดยประมาณ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ และก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก และก่อนที่จะไปฟังเนื้อหานะคะสำหรับท่านที่ต้องการให้มีตัวหนังสือประกอบคำบรรยาย คุณสามารถแตะที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ จะมีปุ่มนะคะ สามปุ่มที่มุมบนด้านขวาปรากฏ กดไปที่ปุ่มตรงกลางนะคะ หรือว่ามีลักษณะคล้ายกับตัว C สองตัว หลังจากนั้นนะคะก็จะมีตัวหนังสือประกอบคำบรรยายขึ้นมา อาจจะไม่ได้ขึ้นทันทีนะคะ หลังจากที่ลงคลิป รอสักประมาณ สิบห้า นาทีหรือครึ่งชั่วโมงค่ะ ซึ่งคุณสามารถใช้วิธีนี้กับทุกคลิปทุกช่องนะคะ ที่คุณต้องการให้มีคำบรรยาย ทาง YouTube นะคะเขามีออปชันนี้บริการ สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะคะ ซึ่งบางช่องก็อาจจะเลือกภาษาได้ด้วย คราวนี้นะคะ เรากลับมาที่เรื่องของเรากันค่ะ จากภาพนะคะ คุณจะเห็นว่าการให้ผลของดาวจะมีช่วงที่แตกต่างกัน แต่ที่เด่นๆนะคะ ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้มีอยู่สองจุด นั่นก็คือดาวอังคารนะคะ ที่โคจรถอยหลังกลับมาอยู่ที่ราศีมิถุน ยังมีสถานะที่เป็นสีแดง สองก็คือดาวศุกร์ค่ะ ที่โคจรไปกุมร่วมกับพระราหูนะคะ ที่ราศีมีน และองค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆนะคะ ที่จะส่งผลไปถึง สิบสาม กุมภาพันธ์โดยประมาณ เดี๋ยวจะค่อยๆขยายความในแต่ละส่วนค่ะ โดยที่จะให้ดาวอังคารนะคะ เป็นพระเอกของคลิปนี้ เพราะว่าถือว่าประเดิมความแปรปรวนแรกของปี สำหรับลัคนาราศีเมษ นอกจากดาวอังคารนะคะ จะเป็นดาวประจำราศีของคุณ อีกส่วนหนึ่งก็มาจากภพมรณะ เมื่อพูดถึงดาวอังคารก็ต้องนึกถึงสองสิ่งนี้ การเข้ามาอยู่ในภพสหัสชาตินะคะ รอบนี้ที่แน่ๆค่ะ คุณจะกลับมามีความคล่องตัวมากขึ้น ต่อให้นะคะ ดาวจะยังอยู่ในสถานะที่เป็นสีแดง แค่ว่าบางอย่างบางเรื่องค่ะ อาจจะยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตั้งใจซะทีเดียว แต่ว่าเรื่องของธาตุนะคะ สภาพแวดล้อมรอบตัว คุณเป็นราศีที่มีความเป็นลมแล้วก็เป็นไฟอยู่ในตัวเองค่ะ ซึ่งเหมาะกับตำแหน่งนี้ที่ส่งเสริมกัน ถ้าเปรียบเป็นคนนะคะ ก็เหมือนกับว่าสามารถที่จะกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น อย่างน้อยก็ส่งผลให้มีการขับเคลื่อนได้ ซึ่งการกลับมาอยู่ในตำแหน่งนี้ของดาวนะคะ นั่นหมายถึงว่ายังมีสิ่งที่คุณจะต้องจัดการสะสางค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ อะไรที่ควรจบไปแล้วแต่ก็ไม่จบไปซะทีเดียว ภพสหัสชานี้นะคะ เป็นตำแหน่งของผู้คนค่ะ คุณกำลังพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สองที่สาม ซึ่งเป็นไปได้หลายสถานะ หรือว่าเอกสารสำคัญที่ต้องจัดการก็ได้ การต่อรอง การเจรจา ที่อาจจะสรุปไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าเจอว่ามีข้อผิดพลาดเลยต้องกลับมาแก้ไขหรือว่าทำใหม่ หรือว่าขออนุมัติอะไรไว้ ถูกขอข้อมูลหรือว่าเอกสารประกอบเพิ่มเติม มันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ เราจะให้น้ำหนักไปกับสิ่งที่ทำหรือว่าริเริ่มมาก่อนหน้านี้ มีบางอย่างที่คุณนะคะทำแล้วมีความยืดเยื้อหรือว่าต้องทำต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน เพราะว่าสถานการณ์ของดาวพุธนะคะ สถานะของดาวพุธ เจ้าของตำแหน่งนี้ค่ะ เขามีการขับเคลื่อนที่ดีนะคะ อยู่ในสถานะที่เป็นสีเขียว ฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อพบปะผู้คน ย่อมที่จะมีการขับเคลื่อนตามไปด้วย แค่จะมีจุดบางจุดเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่ทำให้คุณสะดุดค่ะ ต้องกลับมาทำหรือว่าพูดถึงใหม่ และในขณะเดียวกันกับความหมายของความเป็นภพมรณะที่ติดตัวดาวอังคารมา ย่อมที่จะทำให้เกิดจุดแตกหักหรือว่าขัดแย้งกับใครบางคนได้ด้วยเช่นกัน หรือว่าได้รับข่าวสารบางอย่างค่ะ ที่เกี่ยวกับคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องบางคน เขาอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ ข่าวสารนี้อาจจะเป็นไปในทางลบนะคะ อีกทั้งตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ของความห่างเหินการเดินทาง ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ค่ะ อาจจะแค่ต้องเดินทางเท่านั้น แต่ว่าถ้าจะไปไหนมาไหนก็อย่าเพิ่งประมาทในเรื่องของความปลอดภัย หรือช่วงนี้คุณอาจจะยุ่งๆก็ได้ค่ะ ความห่างเหินนะคะจากสังคมบางสังคม ช่วงนี้อาจจะเลือกคบหรือว่าติดต่อเท่าที่จำเป็น เกณฑ์ของความห่างเหินนี้มันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ เราอาจจะยกตัวอย่างได้แค่เพียงบางส่วน หรือบางคนคุณได้เพื่อนค่ะ มีสังคมใหม่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะพาตัวเองนะคะ ไปเข้ากลุ่มเข้าสังคม หรือว่าถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานไปอบรมสัมมนา ทำให้เครือข่ายคนรู้จักของคุณนะคะ เป็นสังคมใหม่แล้วก็กว้างขวางมากขึ้นตามไปด้วย อีกทั้งญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนบางคนนะคะ อาจจะมีความคิดที่จะทำอะไรร่วมกันบางอย่าง รวมไปถึงนะคะ การนัดหมายก็จะมีความลงตัวค่ะ มีการไปมาหาสู่พบปะผู้คน ได้ทั้งเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงาน หรือไม่ก็เป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองค่ะ มีเรื่องวิ่งเต้น การทำข้อตกลงนะคะ เป็นช่วงที่จะมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการสื่อสารนี้ค่อนข้างที่จะเด่นชัดค่ะ ไปเน้นเรื่องของการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ไว้หน่อยก็จะดี หรือถ้ามีเรื่องที่ต้องติดตามถามไถ่เอาความคืบหน้าช่วงนี้ก็เหมาะที่จะดำเนินการค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ กับคนที่มีปัญหากันมาอยู่ก่อนหน้านี้ มาถึงจังหวะนี้นะคะ ยิ่งมีโอกาสที่จะแตกหักกันได้ง่าย ถ้าเป็นเรื่องที่คุณไม่ต้องการที่จะให้ลุกลามบานปลาย ต้องระวังแล้วก็ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ด้วยค่ะ เพราะว่าบางอย่างบางเรื่องก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เห็นธาตุแท้ ตรงนี้นะคะต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไป ดีส่วนดี เสียส่วนเสีย และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะที่มีผลกับดาวอังคาร ก็คือตำแหน่งนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์คู่ศัตรูที่อยู่ในภพลาภะ จะนำมาซึ่งนะคะความกดดันบางอย่างในการทำงานค่ะ เป็นไปได้ทั้งที่ตัวเนื้องานหรือว่าสภาพแวดล้อมผู้คน ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกกดดันหรือว่าอึดอัดได้บ้าง ซึ่งตรงนี้นะคะต้องมองให้รอบด้านค่ะ เพราะว่าเป็นไปได้ที่ความกดดันนั้นจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงพลิกผันอาชีพในอนาคตอันใกล้ของคุณ หรือว่าเป็นความกดดันทั่วไปนะคะ ที่เจอรูปแบบนี้อยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้ว ซึ่งในคลิปก่อนหน้านะคะที่เราแนะนำให้คุณลองจับสังเกตค่ะ ทิศทางความเป็นไปของอาชีพที่ทำกันอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าปีนี้ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันในเรื่องของการทำงานสูง หลังจากที่ดาวเสาร์เขาจะย้ายเข้าภพวินาศนะคะ ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะมีการเตือนอยู่เป็นระยะระยะค่ะ สำหรับผู้ฟังใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังด้วย โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะมีอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู เปรียบเหมือนเป็นตัวแปรสำคัญค่ะ จะสร้างเหตุบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกทำงานได้ยากขึ้น เราไม่สามารถที่จะไปชี้เฉพาะเจาะจงให้ตรงกับทุกคนได้นะคะ เพราะแต่ละคนคุณจะเจอรูปแบบที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นไปได้นะคะที่จะมีศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดี การมีคู่แข่งในที่ทำงาน แต่การได้มาของลาภผลก็มีนะคะ เพราะว่าถือว่าดาวอังคารแล้วก็ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยส่วนหนึ่ง แค่ว่าการได้มาคุณจะต้องมีผลงานการทำยอดการแข่งขันค่ะ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะได้มาแบบง่ายๆ อีกทั้งนะคะ ก็อาจจะทำให้ใครบางคนค่ะ มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานได้ในจังหวะนี้ หรือว่าเป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบแต่ก็ต้องขอแนะนำตามตรงนะคะ ว่าอย่าเพิ่งออกจากงานถ้าคุณยังหางานใหม่มาแทนไม่ได้ เพราะว่ามีความเสี่ยงตรงที่ดาวประจำราศีของคุณนี่แหละค่ะ ที่ยังมีสถานะที่เป็นสีแดง อีกทั้งนะคะก็มีอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูค่ะ ต่อให้ดาวเสาร์ดาวการงานของคุณจะมีการขับเคลื่อนที่ดี แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าคุณจะได้งานมาแบบง่ายๆ แค่อาจจะไปส่งผลดีในรูปอื่นแทน ข้อดีของเขาก็ย่อมที่จะมีอยู่ค่ะ แค่นะคะไม่ควรเสี่ยงที่จะมาว่างงานในช่วงนี้ ตรงนี้นะคะแต่ละคนนะคะคุณลองสังเกตตัวเองตามไปด้วยค่ะ ว่าคุณมีแนวโน้มไปในทิศทางที่เป็นบวกหรือลบมากกว่ากัน เพราะก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะมาอยู่ในวาระของการที่จะต้องเปลี่ยนงานย้ายงานกันหมด เราจะเน้นเตือนเฉพาะท่านที่มีความเสี่ยง หรือว่ามีรายได้ทางเดียวเป็นหลัก ควรมีแผนสำรองเผื่อฉุกเฉินไว้หน่อยค่ะ หรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการอาชีพอิสระ ถ้าจะทำอะไรที่เกินตัวในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องพิจารณาให้รอบด้าน โดยเฉพาะถ้าสายงานที่คุณทำมันไม่ได้ถูกโฉลกกับความเป็นภพวินาศ มีโอกาสที่จะให้ผลไปในทางลบ ได้แก่สายงานนะคะที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา นักท่องเที่ยว หรือว่าสายงานออนไลน์ค่ะ การค้นคว้าการวิจัยนักสืบสายลับ หรือว่างานศัลยกรรม นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างบางส่วนนะคะ ที่สายงานเหล่านี้อาจจะไม่ได้รับผลกระทบสักเท่าไหร่ หรือถ้าจะกระทบก็ไม่มากยังพอไปต่อได้ สำหรับคนที่ว่างงานรองานอยู่นะคะ ถ้าถามว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งานไหม คุณมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ นะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ของการเริ่มอะไรใหม่ๆด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าถ้าคุณได้งาน คุณก็อาจจะต้องอยู่ในสภาวะจำยอมบางอย่าง แต่ณจุดนี้คงต้องยอมทำไปก่อนค่ะ ถ้าคุณไม่ได้ถูกเอารัดเอาเปรียบมากจนเกินไป และสำหรับท่านที่ยังมีงานมีอาชีพนะคะ ควรที่จะรักษาบทบาทหน้าที่ของตัวเองให้ดีค่ะ และถ้าจะปูรากฐานสิ่งใหม่ๆอะไรไปพร้อมๆกันก็ทำได้นะคะ แค่ว่าอย่าไปเร่งรีบ และถ้าจะลองผิดลองถูกอะไร ก็ต้องดูทิศทางแนวโน้มของเศรษฐกิจความเป็นไปได้ของโลกแล้วก็บ้านเมืองควบคู่ไปด้วย ซึ่งดูแล้วนะคะ จะไปเอาแน่เอานอนอะไรได้ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าช่วงที่ดาวอังคารย้ายนะคะ ก็ใกล้เคียงค่ะ กับว่าที่ผู้นำประเทศมหาอำนาจคนใหม่ที่เขาจะเข้ารับตำแหน่ง ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ ต้องมาพร้อมกับผลกระทบบางอย่างที่มีผลไปทั่วโลกค่ะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ซึ่งก็จะให้ผลไม่ต่างอะไรกับที่เราตีความดาวอังคารอยู่นี้ เรื่องของการแข่งขัน อริศัตรูคู่แข่งการทำข้อตกลง การเจรจาต่อรอง ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คุณย่อมได้รับผลกระทบไม่ต่างอะไรกับดวงเมือง อีกทั้งนะคะ ความเป็นดาวคู่ศัตรู ระหว่างอังคารกับเสาร์นะคะ สามกับเจ็ด ดาวสองดวงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้อยู่ค่ะ เราให้น้ำหนักความเป็นไปได้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ ยกเว้นว่าใครนะคะ ถ้าคุณทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเอง และมีดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ของความขัดแย้งจะสูงขึ้นค่ะ เพราะว่าอาทิตย์กับอังคารเขาก็เป็นอีกหนึ่งคู่ศัตรู คุณอาจจะต้องระวังมากกว่าคนอื่นนะคะ อย่างเรื่องของการเดินทาง จะไปไหนมาไหนอย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของผลประโยชน์เองก็เช่นกัน ถ้าจะติดตามทวงหนี้สินนะคะ ก็อาจจะยากค่ะ หรือกว่าจะได้คุณก็จะต้องออกแรงมากหน่อย หรือถ้าครอบครัวไหนมีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับมรดกพินัยกรรม ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายพอสมควร หรือบางทีนะคะ ความขัดแย้งมันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ ที่พูดอะไรออกไปแล้ว ต้องการที่จะสื่อสารอย่างหนึ่ง แต่ว่าคนฟังก็เข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง คือบทที่มันจะมีปัญหานะคะ บางทีมันก็จะระวังได้ยาก ฉะนั้นช่วงนี้นะคะ คำพูดที่เป็นลักษณะของการติติง ต่อให้คุณจะพูดด้วยเจตนาดีก็ตามค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงไปก่อน ถ้ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาร้ายแรงอะไร และโดยเฉพาะสังคมการทำงานนะคะ ทั้งเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกัน เรื่องของการขัดแข้งขัดขาการแบ่งพรรคแบ่งพวก โดยภาพรวมนะคะ คุณจะหนีสภาพแวดล้อมในการทำงานรูปแบบที่เราพูดมานี้ได้ยากค่ะ ในช่วงสองเดือนนี้ จับสัญญาณนะคะ ทิศทางการทำงานของตัวเองให้ดี หรือต่อให้คุณจะได้ที่ทำงานใหม่ ก็ต้องระวังที่จะหนีเสือปะจระเข้ได้อีกเหมือนกัน และความเป็นไปของดาวอังคารนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะมีความเชื่อมโยงไปที่ดาวพุธค่ะ เพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ดาวอังคารอาศัยอยู่ ตรงนี้เราจะตีความในส่วนของดาวพุธต่อไปเลย เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในภพกัมมะนี้นะคะ มีผลถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่ดาวโคจรเร็ว ซึ่งตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณต้องอาศัยการขับเคลื่อนของดาวดวงอื่นช่วยด้วย ในด้านที่ดีมีนะคะ บางอย่างบางเรื่องคุณสามารถทำตุนหรือว่าตักตวงได้ เพราะว่าถ้าว่ากันด้วยเรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัว ตรงนี้ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริมดาวพุธ เรื่องของเครือข่ายสังคมในการทำงานค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่อริศัตรูปัญหานะคะ หรือคนที่เข้ามาก้าวก่ายงานของคุณ ในด้านที่ดีก็มี คุณจะได้ขยายสังคมคนรู้จัก หรือไม่นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำงานของคุณมากขึ้นค่ะ ถ้าเป็นงานที่คุณจะต้องหาลูกค้าหรือว่าทำยอด ตรงนี้มองว่ามีทิศทางที่คุณจะได้ประโยชน์นะคะ แค่ว่าคุณอาจจะต้องเลือกคบคนหน่อยค่ะในช่วงนี้ เพราะก็จะมีทั้งที่ส่งเสริมแล้วก็บั่นทอน อีกทั้งมีโอกาสที่คุณจะได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนบางคน หรือว่าเป็นการถูกชักชวนโน้มน้าวไปทำอะไรบางอย่างร่วมกัน หรืออาจจะต้องเดินทางอันเนื่องมาจากการทำงานรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง คนที่อยู่ในสายงานอาชีพนะคะ ที่เกี่ยวกับการติดต่อพบปะผู้คน การคมนาคมขนส่งตัวแทนนายหน้า การประชาสัมพันธ์การโฆษณา จังหวะนี้ถือว่ามีความโดดเด่นค่ะ ถ้าคุณต้องการนะคะ ที่จะให้งานของคุณเป็นที่รู้จัก จังหวะนี้ก็ควรที่จะเร่งทำผลงานออกมาให้ต่อเนื่อง มีโอกาสที่จะได้เครือข่ายคนรู้จักมากขึ้น หรือว่าถ้าเป็นสายงานออนไลน์ก็มีโอกาสที่จะมีผู้ติดตามมากขึ้นในช่วงนี้ แต่ทั้งนี้นะคะ คุณอาจจะต้องทำผลงานออกมาให้สอดคล้องกับความคาดหวังของคุณด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงที่ดาวประจำราศีของคุณเป็นสีแดง คุณต้องอาศัยการขับเคลื่อนของดาวดวงอื่นๆเข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งในความหมายของความเป็นภพอริที่ติดตัวดาวพุธมา นอกจากเรื่องของอุปสรรคในการทำงานที่เราตีความไปแล้ว ตรงนี้นะคะก็อาจจะหมายถึงคุณมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัดค่ะ มีบางอย่างที่คุณอาจจะได้รับมอบหมาย เป็นสิ่งที่ยากเกินกว่ามาตรฐานทั่วไปที่คุณเคยทำด้วยก็ได้ หรือว่ามีลักษณะงานของการแก้ปัญหาเข้ามาให้ได้ทำนะคะ สอดคล้องกับดาวอังคารค่ะ ที่อาจจะต้องกลับไปแก้ไขเรื่องเก่าๆเดิมๆบางอย่าง หรือว่าคนที่อยู่ในสายงานนะคะ ของการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นทุกรูปแบบนะคะ ตรงนี้จะมีลาภผลบางอย่างเข้ามา อะไรที่คนส่วนใหญ่ต้องเข้ามาพึ่งพา ความรู้ความสามารถของคุณ ซึ่งมีอยู่หลายสายงานอาชีพนะคะ โดยเฉพาะงานซ่อมค่ะ งานซ่อมแซมทุกรูปแบบ จะมีงานเข้ามาให้ได้ทำไม่ขาด มีอะไรที่พอจะทำตุนไว้ก่อนได้ก็ควรรีบทำตุนไว้ เราจะมาต่อกันที่ดาวอาทิตย์กันบ้างนะคะ ในตำแหน่งนี้ถือว่ามีความแข็งแกร่งค่ะ แค่ว่าเรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัว กว่าที่จะได้อะไรมามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียว แต่ว่าเราให้น้ำหนักไปในทางที่เป็นบวกนะคะ นอกจากที่จะได้รับมอบหมายทำในสิ่งที่ไม่ถนัดแล้ว ตรงนี้คุณอาจจะมีโปรเจกต์พิเศษบางอย่างเข้ามาให้ได้ทำช่วงสั้นๆค่ะ บางคนอาจจะมีอาชีพพิเศษอาชีพเสริมเข้ามาให้ได้ทำในช่วงนี้ รวมไปถึงคนที่อายุน้อยกว่าก็อาจจะเข้ามามีบทบาทอะไรบางอย่างกับงานของคุณ เช่นนะคะ ได้เพื่อนร่วมงานใหม่เป็นคนที่อายุน้อยกว่า อีกทั้งนะคะก็เป็นช่วงที่คุณจะมีไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆในการทำงานเพิ่มเติมค่ะ แค่ว่าจะทำให้เป็นรูปธรรมจับต้องได้มากน้อยแค่ไหน ตรงนี้ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุแล้วก็สถานะประสบการณ์ของพวกคุณแต่ละคนด้วย อีกทั้งก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจนะคะ จากการไปติดต่อประสานงาน ถ้าคุณเปิดใจนะคะ แนะนำว่าควรพัฒนาความสัมพันธ์แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ดึงจังหวะคุยๆไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็จะมีบททดสอบรออยู่นะคะ ตอนที่ดาวอาทิตย์เขาโคจรเข้าภพวินาศ ยังไม่ต้องไปเร่งรีบค่ะ อีกทั้งบางคนนะคะ ก็อาจจะได้รับการอบรมทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม เป็นไปได้ทั้งที่คุณเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าต้องเรียนรู้อันเนื่องมาจากงานที่ได้รับมอบหมายให้ทำ ถือว่านะคะเข้ามาช่วยจุดประกาย หรือว่าทำให้คุณมีไฟในการทำงานมากขึ้นค่ะ ช่วงนี้แนะนำว่านะคะ ถ้าจะได้รับมอบหมายมีอะไรให้ทำเพิ่ม น้อมรับทำไปก่อนเลยค่ะ โดยภาพรวมนะคะมีผลดีมากกว่าเสีย แค่ว่าอาจจะต้องพิถีพิถันในการทำงานมากหน่อย คุณเห็นตำแหน่งต่อไปไหมคะ ที่ดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์เขาจะย้ายเข้าไป นั่นแหละค่ะ ภพลาภะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี บางสิ่งบางอย่างที่คุณทุ่มเทหรือว่าทำเต็มที่ในช่วงนี้ มันย่อมที่จะไม่เสียเปล่านะคะ หรืออะไรที่พยายามผลักดันทำตุนไว้ ก็อาจจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีเพิ่มเติมในอนาคตอันใกล้ แต่ก็อย่าเพิ่งประมาทไปค่ะ เพราะก็จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องรับมือกับดาวคู่ศัตรูเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะดาวอาทิตย์ เป็นอีกหนึ่งดาวที่จะมีความเป็นไม้เบื่อไม้เมากับดาวประจำราศีของคุณ ระวังคนที่อายุน้อยกว่าไว้หน่อยค่ะ จะมีบางสถานะที่พร้อมจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก หรืออาจจะมีอุปสรรคกับการริเริ่มบุกเบิกอะไรใหม่ๆ ตรงนี้เตือนว่าคุณสามารถทำได้นะคะ แค่ว่าไม่ควรประมาท และเราก็จะปิดท้ายกันที่ดาวศุกร์ค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ร่วมสี่เดือน แต่ว่าเราก็จะตีความให้สอดคล้องนะคะ หรือว่าให้ผลร่วมกับดาวที่อยู่ในปัจจุบันนี้ก่อน ในตำแหน่งนี้นะคะ ดาวศุกร์มีความแข็งแกร่งในตัวเองค่ะ ได้มาตรฐานที่เรียกว่าเป็นมหาอุด เรื่องของท่าสภาพแวดล้อมก็ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริม แต่ว่าในด้านที่คุณจะต้องตั้งรับก็คือมาอยู่ในภพวินาศนะคะ แล้วก็กุมร่วมกับพระราหู โดยภาพรวมสำหรับดาวดวงนี้ เราให้น้ำหนักไปในด้านที่ดีมากกว่าเสีย แค่ว่าเรื่องบางเรื่องหรือว่าคนบางคนคุณยังไม่ควรประมาท ดาวศุกร์เป็นตัวแทนที่มาจากเรื่องของการเงินค่ะ แล้วก็ผู้คนรอบข้าง แล้วก็เพศตรงข้าม คนโสดกับคนที่มีคู่ครองคุณย่อมได้รับผลที่แตกต่างกัน และก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีคู่ครองหรือว่าคู่หุ้นส่วน คุณจะได้รับผลในด้านที่ดีหรือว่าเสียแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วย ที่จะเป็นตัวบ่งบอกอยู่แล้วค่ะว่า คุณจะได้คู่ที่เป็นลักษณะไหน จากภาพนี้นะคะ เป็นการโคจรของดาวชั่วคราวเท่านั้นค่ะ ลองเอาหลักการนะคะไปปรับใช้กับเรื่องของคุณดู เราจะพูดทั้งในด้านที่ดีและเสีย เป็นช่วงที่คู่ครองคู่หุ้นส่วนของคุณจะมีความแข็งแกร่งนะคะ บางอย่างบางเรื่องคุณสามารถอาศัยพึ่งพาเขาได้ หรืออาจจะมีเหตุให้เขาจะต้องเดินทางไกลค่ะ ในภพวินาศนี้นะคะ ความเป็นไปได้ที่จะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับคนรอบข้างคุณมีหลายรูปแบบ หรือถ้าคุณเป็นคนโสด ความเกี่ยวข้องของคุณก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานค่ะ หัวหน้าเจ้านายหรือว่าลูกค้าคนที่จ้างงานคุณ มีโอกาสที่จะได้คู่ค้าคู่สัญญาเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือว่าจะเป็นรูปแบบที่มีเครือข่ายคนรู้จักอยู่ในสายงานออนไลน์ ซึ่งการกุมร่วมกันกับพระราหูนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเด่นที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนอันนี้ชัดเจน แค่ว่าคุณจะพาตัวเองไปเกี่ยวข้องในรูปแบบไหน ตรงนี้อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของโชคลาภคุณมีนะคะ เพียงแค่ว่าต้องระวังเรื่องของการคบคนค่ะ เพราะก็จะมีทั้งที่ส่งเสริมแล้วก็เข้ามาด้วยเจตนาอื่นแอบแฝง เพราะว่าถ้าไล่เลียงทั้งหมดที่ตีความมานี้นะคะ คุณมีการขับเคลื่อนที่เกี่ยวกับผู้คนรูปแบบต่างๆค่ะ มีช่องทางโอกาสที่จะทำให้เกิดได้ทั้งความก้าวหน้าแล้วก็การเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะคะ มองทั้งสองด้านดีแล้วก็เสียเผื่อไว้ เราอาจจะชี้แนะได้เพียงบางส่วน คุณต้องจับสังเกตดูทิศทางของตัวเองไปด้วย และสำหรับเรื่องของผู้คนนะคะ กับบางสถานะเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด ในด้านที่คุณควรจะต้องตั้งรับก็คือ การทำอะไรร่วมกันยังคงต้องใช้ความรอบคอบให้มากค่ะ เพราะโดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนเจอในรูปแบบของมิจฉาชีพได้ หรือถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องของผลประโยชน์กับใคร ระวังเรื่องของความสัมพันธ์ไว้หน่อยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่า จะสามารถเข้ามาแทรกแซงหรือว่าเป็นมือที่สามได้ ยกเว้นว่าเป็นรักทางไกลนะคะ คบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษา ตรงนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ และสุดท้ายนะคะ เมื่อดาวการเงินเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ ส่วนหนึ่งนะคะ ค่าใช้จ่ายคุณน่าจะหมดไปกับความฟุ่มเฟือยต่างๆพอสมควร เช่นว่าซื้อของตามใจตัวเองค่ะ หรือว่าหมดไปกับเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทาง มีโอกาสที่คุณจะลงทุนอะไรตามกระแสด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้เราแนะนำว่าควรทำในสิ่งที่คุณมีความรู้มากพอค่ะ เพราะว่าผลที่ได้สุดท้ายแล้วนะคะ มันก็จะมาจากความรู้ที่คุณมี ลงทุนถูกก็ดีไปค่ะ ลงทุนผิดชีวิตก็เปลี่ยนได้ ความหมายของดาวที่เข้ามากระตุ้นอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ จะมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นบางอย่างแฝงอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของการตกลงการดีลงานหรือว่าคุยเจรจาต่อรอง การช่วยเหลือเรื่องบางเรื่องอยู่แบบลับๆไม่เปิดเผยก็ได้ ถ้าคุณมีการทำอะไรที่อยู่แบบไม่ออกหน้าออกตาในช่วงนี้ เราก็มองว่ามันก็น่าจะเป็นส่วนในด้านที่ดีนะคะ เพราะว่าบางอย่างบางเรื่องก็ไม่จำเป็นนะคะ ว่าจะต้องทำออกหน้าหรือว่าเปิดเผยเสมอไป แต่ด้วยตำแหน่งนี้นะคะ มีดาวพฤหัสเป็นเจ้าของพื้นที่ค่ะ ซึ่งเป็นดาวของความถูกต้องความยุติธรรม ไม่ว่าดาวผู้มาเยือนจะเป็นใครนะคะ ทุกการขับเคลื่อนจะส่งผลดีกับสิ่งที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเท่านั้น เพราะว่าถ้าใครมีเรื่องของการทุจริตมิชอบ จะหวังที่จะได้ลาภผลจากตำแหน่งนี้ได้ยากค่ะ และอีกทั้งความเป็นพระราหูนะคะ ข้อดีเราบอกไปแล้วนะคะ ที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน ตรงนี้เราอยากให้คุณระวังเรื่องของการคบคน คุณน่าจะได้เจอนะคะ คนที่เขามีเหลี่ยมมุมมีไหวพริบ ประเภทรู้มากค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวัง เข้ามาได้หลายรูปแบบด้วย ให้รู้ไว้นะคะว่ามีคนเขาจ้องจะเอาเปรียบอยู่ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือต้องรู้เท่าทันค่ะ แล้วก็ไม่ยอมให้ไปตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสียเปรียบ ช่วงนี้ระวังความโลภไว้หน่อยนะคะ สิ่งล่อใจต่างๆ คิดถึงหลักความเป็นจริงเข้าไว้ค่ะ ไม่มีอะไรที่คุณจะได้มาแบบฟรีๆ หรือว่าใครเขาจะให้อะไรคุณโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ หรือบางทีนะคะ คุณถูกเอาเปรียบในเรื่องของการทำงานนิดๆหน่อยๆก็ได้ โดยรวมนะคะ ดาวการเงินของคุณมีความแข็งแกร่ง เราไม่ได้ห่วงค่ะ ต่อให้คุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ก็จะมีเงินหมุนนะคะ ผ่านเข้ามือมาให้ได้ใช้ไม่ขาด แค่ระวังในสิ่งที่เราเตือนไป และที่จะเตือนล่วงหน้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดาวศุกร์นะคะ ใช่ว่าเขาจะมีสถานะที่เป็นปกติตลอดที่อยู่ในตำแหน่งนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีช่วงที่ดาวโคจรวิปริตค่ะ เรายังไม่อยากให้คุณประมาทนะคะ มีอะไรที่ทำตุนไว้ก่อนได้ก็ควรทำ หรือนะคะมีเงินเผื่อสำรองฉุกเฉินไว้ก็จะยิ่งดี โดยเฉพาะถ้าคุณมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแล และสำหรับท่านที่ฟังมาถึงนาทีนี้นะคะ ความแปรปรวนของดาวอังคารค่ะ ที่ส่งผลถึงทุกลัคนาราศี โดยส่วนใหญ่นะคะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด คือจากที่เข้าไปกระตุ้นอยู่ในราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำ วาระที่เกี่ยวกับทางน้ำนะคะ ที่เกิดขึ้นบางจังหวัดทางภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้ช่วงปลายปี หกเจ็ด จะสงบลงเป็นการชั่วคราวค่ะ หลังจากนี้ไปสองเดือน ดาวเข้าไปกระตุ้นอยู่ในธาตุลม ส่งกำลังถึงดาวเสาร์คู่ศัตรู วาระที่เกิดปัญหาทางอากาศจะมาแทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวน เรื่องของฝุ่น ลมพายุ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับระบบทางเดินหายใจจะเริ่มกลับมาค่ะ สร้างปัญหาระลอกนี้ได้ใหม่ หรือว่าการเดินทางทางอากาศก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ตรงนี้เป็นภาพรวมนะคะที่มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดได้หลายรูปแบบค่ะ โดยที่มีลมเป็นสาเหตุ ซึ่งที่จริงไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ ดาวเคยทำองศานี้มาก่อนหน้านี้แล้วในปี หกหก แล้วก็ หกเจ็ด มันเหมือนเดจาวูค่ะ ที่บางเหตุการณ์ในอดีตกลับมาส่งผลกระทบซ้ำ เราจึงยกให้ดาวอังคารนะคะเป็นความแปรปรวนแรกของปี แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ องค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ฉะนั้นเหตุการณ์มันจะไม่ได้ซ้ำรอยซะทีเดียว แค่ว่ารูปแบบบางอย่างนะคะ มันจะทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์บางอย่างในอดีตที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลมาก่อนหน้านี้ แต่สำหรับดาวอังคารนะคะ จะส่งผลแค่ระลอกสั้นๆค่ะ ประมาณสองเดือน ตรงนี้มองว่าเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นหรือว่าเป็นสัญญาณเตือนเท่านั้น จุดพลิกผันนะคะ มันน่าจะถูกจับตามองที่เดือนพฤษภาคมค่ะ ที่ดาวใหญ่จะย้ายพร้อมกันถึงสามดวง และช่วงปลายปีนะคะ ที่ดาวจะโคจรวิปริตค่ะ ที่สำคัญมีผลกับธาตุลมทั้งสิ้น นี่จึงเป็นจุดที่เรายังไม่ควรประมาทกัน และข้อคิดสำหรับคลิปนี้นะคะ การดำเนินชีวิตของคนเราก็ไม่ต่างอะไรกับการขับรถบนสภาพถนนแห่งความเป็นจริงค่ะ เราไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วได้เท่ากันตลอดทั้งเส้นทาง จะด้วยสภาพถนนหรือว่าความคับคั่งนะคะของการจราจรที่ทุกคนมีแต่ความเร่งรีบ ทำให้บางช่วงนะคะ เราก็ไปได้แบบชะลอตัวค่ะ ตามๆกันไป บางช่วงก็อาจจะกลับมาเร่งเครื่องได้ใหม่ หรือว่ามีจังหวะที่ต้องติดไฟแดงหยุดนิ่งอยู่กับที่ ซึ่งไม่ต่างอะไรนะคะกับการขับเคลื่อนชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง คนที่รู้จักจังหวะชีวิตนะคะ ช่วงไหนควรที่จะเร่ง ช่วงไหนควรที่จะผ่อน จึงจะไม่ค่อยเปลืองแรงค่ะ หรือว่ามีปัญหาในชีวิตสักเท่าไหร่ อีกทั้งคนเรานะคะก็มีความเป็นผู้เสพแล้วก็ผู้สร้างอยู่ในตัวเองกันทุกคน ช่วงไหนนะคะที่โชคชะตายังไม่เป็นใจ ก็จงเป็นผู้เสพที่ดีค่ะ เสพข้อมูล เสพความรู้ ฟูมฟักฝึกฝนเก็บตัวไปนะคะ ไม่ใช่จังหวะที่จะไปลงสนามแข่งขัน และพอที่ช่วงไหนโชคชะตาเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง ก็จงเป็นผู้สร้างที่ดีค่ะ เอาสิ่งที่ฟูมฟักฝึกฝนมา สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเอง บางคนนะคะเราเข้าใจว่าทำไมทำมัวแต่รอโชคชะตาแล้วเมื่อไหร่จะได้ลืมตาอ้าปาก ซึ่งตรงนี้เราเห็นด้วยค่ะ แค่จะเพิ่มเติมให้คุณรู้จักจังหวะชีวิตของตัวเอง เพื่อที่ว่านะคะบางอย่างบางเรื่องอย่าไปกดดันตัวเองมากนัก ถ้าตอนนั้นชีวิตของคุณยังติดไฟแดง ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ เราน่าที่จะมีประสบการณ์การฝ่าไฟแดงกันเกือบทุกคน จะด้วยความเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามค่ะ ผลที่เป็นก็อย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ คือถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็ถือว่ายังมีบุญเก่าช่วย ส่วนที่เป็นอุบัติเหตุก็เยอะค่ะ บางทีไม่ได้เดือดร้อนแค่ตัวเองนะคะ ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนไปด้วย ตรงนี้นะคะเราแค่อยากจะสื่อให้คุณเห็นภาพว่า การรู้จักจังหวะชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ เราไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดขับเคลื่อนชีวิตนะคะตราบใดที่เรายังไม่ได้หยุดหายใจ แค่กลับมารู้ลมหายใจของตัวเองกันค่ะ หายใจลึกๆ สูดอากาศให้เต็มปอดกันบ้าง จังหวะไหนควรเป็นผู้เสพ จังหวะไหนควรเป็นผู้สร้าง จังหวะไหนควรจัดเต็มหรือว่าควรผ่อนแรง และก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ชีวิตของพวกคุณมีคุณค่าในทุกวินาทีค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ